ารกิจที่เราไม่ได้ประสานกับหน่วยงานอื่น ก็เฉพาะของสภ.ลาดย่านะครับ ผ่านพลรเก้ามาเนี่ยครับ ก็วันนี้เองนะครับก็มีผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญนะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับ แล้วก็มีท่านบรวิทย์เปรมสมบัตินะครับ เป็นอนุกรรมาธิการ ในในคณะชุดนี้นะครับ แล้วก็คณะทำงานของสมาชิกวุฒิสภานะครับ เข้ามา ก็เบื้องต้นนะครับ วันนี้เองเมื่อกี้พอบอกว่า มีการจับกุมแล้วเราก็บอกอ่ะส่วนหนึ่งอยากอยากให้มันมี สิ่งที่เราได้อะไรหลายๆอย่างเพื่อคือคือคือเราก็ทราบว่าในจังหวัดเองอาจจะมีการหลบหนีเข้าเมืองจริงๆแทบทุกวัน ไม่ด่านนี้ก็อำเภออื่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับแต่สิ่งที่เรามองนะครับเราอยากหา อุปกรณ์ต่างๆหรือเสนอต่อภาครัฐหรือไปยังสู่รัฐบาลนะครับให้เห็นว่าความสำคัญของทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยครับมันสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานของภารกิจของหน่วยงานเมื่อกี้พอฟังเบื้องต้นเนี่ยครับก็จุด น้ำเกิกเนี่ยก็เป็นจุดอ้อมกันหมดแต่ถามว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นโดรนจับความร้อนหรือว่าเป็นตัวที่ จับอะไรนะ เซ็นเซอร์ต่างๆอะไรเงี้ยครับมันก็คงจะช่วย อำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานได้มากยิ่งขึ้นแล้วคราวนี้เองก็คงเราก็คงจะต้องคิดวางแผนที่เหนือชั้นกว่าของผู้นำพาหรือพวกนายหน้าทั้งหลายต่อไปเนี่ยครับก็ วันนี้ก็คงจะต้อง หลังจากภารกิจตรงนี้ครับก็คงอยากให้ท่านพาไป สำรวจหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือเราจะมีแบ่งกันไปก็คือว่าก็คงไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปกันหมดแต่ก็คืออยากจะลงพื้นที่ในการเดินสำรวจเข้าไปเลยเงี้ยครับถ้าเป็นไปได้ก็ก็ไปเป็นเป็นแบบนั้นเลยก็ได้ครับเพราะว่าหลักๆก็เราเลยอาสามันแค่มันแค่สองคนหลักๆนะครับเพราะว่าท่านกรรมาธิการอื่นน่าจะไม่ค่อยสะดวกข้อเข่าไม่ดี <laughs> ก็ก็เราอยากเข้าไปถึงให้เห็นนะครับพอเห็นเนี่ยไอเดียของในฐานะสมาชิกวุฒิสภาคือเราสามารถเอาไปพูดให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พอเราเห็นว่าจุดนี้เอ้ยมันน่าจะเป็นไปได้แล้วก็เสนอแนะกันมาว่าหลังจากที่เราเห็นภาพจริงในพื้นที่จริงหรือเขาเรียกว่าอะไรการ ลงไป สำรวจพื้นที่ที่ท่านเดินเข้าไปในป่าอะไรกันต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วค่ำคืนนี้ก็ทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านอนุเคราะห์ก็ยินดีมากเลยครับเพราะเราก็อยากจะมาแบบนั้นนะครับเข้าไปลงพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ครับ อาจจะหลังบ้านว่าช่วยเคสสองเคสคืนนี้อยากได้จริงๆยาเสพติดอาจจะมันนานๆมีทีไม่เป็นไรแต่หลบหนีเข้าเมืองถ้ามันได้กระทั่งภาพบรรยากาศในการเข้ารวบจับกุมหรือ กึ่งกึ่งสารคดี จริงๆอยากได้ตรงนั้นด้วยก็คงต้องฝากท่านนะครับว่าช่วยช่วยดูให้หน่อยผมคิดว่ามันน่าจะมีแล้วครับ นะครับแต่ก็ถ้าไม่มีจริงก็ถือว่ามันเราโชคไม่ดีแต่อยากให้มีเพราะว่าถ้ารองผู้ว่าบอกท่านลองหาจริงๆมันมีมันต้องมีมา แล้วเราเชื่อว่าแบบที่ท่านบอกครับว่าแต่ละเส้นทางในการอ้อมเนี้ยครับอืมคือคือเราไม่ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะมาพูดว่าเอ้ยเรามีการปล่อยปละละเลยแต่เรามองว่า กำลังพลเองเนี่ยครับมันก็มีจำนวนจำกัดในการดูแลและท่านก็พยายามดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆหรือว่ากระทั่งเราอยากจะนำเสนอให้เห็นนะครับว่า บางคนบอกว่าทหารมีเฉพาะช่วงสงครามแต่ในเวลาที่ไม่มีสงครามอย่างเช่นฝั่งเราไม่มีสงครามมีแต่ฝั่งเขมรตอนนี้ แต่สิ่งนี้เองที่สิ่งที่ทหารคอยดูแลทำแทนหน่วยงานอื่นๆก็คือตั้งต้นเลย ในฐานะรั้วของชาติ แล้วเราคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาแล้วท่านเหน็ดเหนื่อยกันแค่ไหน ผมก็ทราบกระทั่งเองงบประมาณเวลาล่วงล่วงเวลาเหมือนกันรู้สึกแค่ไปเสร็จสามสิบกว่าบาทต่อวันหรือสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับประมาณนี้ซึ่งผมก็มองว่า มันมันค่อนข้างน้อยแต่ท่านดูแลเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็สิ่งหนึ่งครับที่เราคงได้ทำในฐานะสมาชิกวุฒิสภาในการที่นำเสนอต่อไปครับว่าเรื่องสวัสดิการการดูแลต่างๆนานาเพราะว่าท่านคือผู้หนึ่งที่เสียสละท่านต้องไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเองนะครับในการจับกุมทั้งยาเสพติดแล้วก็ผู้หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยผมก็มองว่ามันคงไม่ได้แบบสะดวกสบายเดินไปอ่ะเดินมาให้จับหยัดก่อน ผมคิดว่าบางครั้งก็คงจะต้องมีเหตุการณ์ที่มีการต่อสู้อะไรกันบ้างอยู่แล้วครับแล้วท่านก็ ทุกคนมีครอบครัวที่อยากจะต้องกลับไปหาอยู่แล้วก็คง ในการทำภารกิจเสี่ยงภัยต่างๆนานาเนี่ยครับก็อยากให้ประชาชนคนไทยได้เห็นนะครับเวลาเราจะนำเสนอต่อไปเราจะนำเสนอให้มันเห็นว่าให้เขาเห็นความสำคัญสำหรับโดยเฉพาะทหารที่อยู่แนวชายแดนแบบนี้ครับ ถึงแม้จะเป็นภารกิจไม่ไม่ใช่สงคราม แต่สิ่งหนึ่งพวกนี้ก็สำคัญถ้าได้เทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวกก็จะดีมากยิ่งขึ้นท่านไม่ต้องไปขับเรือแข่งพวกนี้อาจจะไปเจอตอไม้เนินหินเนินอะไรก็ตามแต่เรามองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถช่วยท่านได้มากยิ่งขึ้นในการทำงานนะครับ พี่วิทย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เอาจริงๆแล้วนะฮะก็อย่างที่ท่านปริญญาท่านเรียนเมื่อสักครู่นะฮะ คือจริงๆวันนี้เราอยากเจอ อยากสัมผัส เพื่อที่จะเวลาท่านไปนำเสนอในสภาท่านก็นำเสนอไปหลายเรื่องนะฮะเรื่องพระเรื่องอะไรถ้าได้ดูข่าว ท่านก็จะเห็นสูทสีชมพูนี่แหละฮะที่อภิปรายอยู่ในสภานะฮะแล้วก็ ท่านก็เป็นหนึ่งในตัวจี๊ดของวุฒิสภาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะพูดอย่างนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าท่านต้องเห็น เห็นกับตาจริงๆลงไปสัมผัสจริงๆนะแล้วก็ท่านสามารถที่จะเอาออกไปถ่ายทอดได้เป็นกระบอกเสียงให้พวกเราได้เพราะพวกเราก็ไม่มีโอกาสพูดอย่างนั้นก็ต้องผ่านทางนี้ฮะก็อยาก อยากเรียนว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่ท่านบอกนะถ้ามีเคสหรือว่าวันนี้โชคดีโชคดีอันนั้นแล้วแต่นะแต่ว่าถ้ามีได้ก็จะดีท่านก็จะเห็นกับตาแล้วก็ไปเล่าให้ ให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า ในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์นะครับในการปฏิบัติงานป้องกันชายแดนเนี่ยเรามี การได้รับการสนับสนุนจาก ตัวกองกำลังสุรสีห์เองจากศูนย์การกองทัพบกและกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในการ ให้การสนับสนุนเรื่องยุทโธปกรณ์พิเศษเครื่องบินพิเศษซึ่งปัจจุบันหน่วยมีอยู่แล้วแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับแต่ว่าในที่นี้หากได้รับจัดสรรมาเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มมากขึ้น นะครับ ในส่วนของการออกปฏิบัติงานในค่ำคืนนี้โดยทั่วไป หน่วยจะ ออกปฏิบัติงานกันทุก ทุกวันอยู่แล้วทุกวันทุกคืนอยู่แล้วนะครับโดยมีการผลัดเวียนกัน นะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาคณะไปทั้งเส้นทางทางบกและเส้นทางทางน้ำ
ครับ
นะครับเพื่อดูสภาพการปฏิบัติงานแล้วก็เผื่อว่า เจอขบวนการ ลักลอบกระทำความผิดเราจะได้มีมีภาพด้วยเลย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
แล้วก็เบื้องต้น ตรงนี้เสร็จเรารอเราเราเราจะไปที่จุดน้ำเกลือก่อนโอเค
จุดตรวจน้ำเตอะใช่ครับ
เกิดก่อน
ได้ครับแล้วก็ไอ้ภารกิจตอนคืนก็ค่อยว่ากัน
ครับ
ว่าเรานัดกันกี่โมงไปยังไงบ้างเนี้ยครับก็ก็น่าจะ ทางทางกำลังของทางทางทหารจะเป็นคนพาไปใช่ไหมครับ
ครับ
รถตู้เราก็จอดของเราไว้ นะครับ
ได้ครับ